สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มาเบิ่งกันต้นไอ้ผักกวางตุ้งจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ เบิ่งแหนงเพิ่นนี่ พุ้น ฟัง พุ้น ว่าสิเอาก็อดบ่ได้ คือสิบ่ได้ใหญ่ดอกเจ้า บ่ต้องใหญ่แล้ว ส่ำนี้ละ มันสิแข็ง พุ้นน่ะ โอ้ อ้าว ลมฝน ฝนลม จะมาหำหัวคนสวย พุ้นน่ะ อือหือ ฟังเสียงตาหักกัน แหนงมันแตกขึ้นมาเด้นี่ จะเกินไปแล้ว จะเกินไปแล้ว มีอีกว่าทางพี่ มีอยู่จ้า นี่พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ แหนงน้อยๆ ดอกยอดอ่อนๆ นี่แหละ ไปแกงส้มกำลังพอดีพอดีเลยนี่ ว่าสิบ่เก็บก็บ่ได้ มันอวบ ล่อตาล่อใจแม่จ้ะ อวบล่อตาล่อใจ เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวแต่มันแตกบ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่ เอาบ่ได้นี่ อวบอ้วนกระดอก เบิ่งแน่นี่แหนงมันนี่ หือ พู้น พู้น ขนาดแหนงน้อยๆ ยังเสียงดังขนาดนี้นะ เล็ก เอ้า กล้องจอยแหม สงสัยแบตสิหมด บ่ได้ชาร์จแบต อ้าว ตกแล้วบ่ฝน อ่ะ ฟ้าว เล่มเอาแหนงน้อยๆ มานี่ก่อนจ้ะ มันล่อตาล่อใจเหลือเกิน แน่นี่ บ่เอาได้จังได๋นี่พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด นั่นนี่ เอาละ เอาละ อ้ายเอ้ย ค่อยได้เก็บเป็นยอดกวางตุ้งหักดังโป๊ะๆ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ ลมกับพองลม พุ้นน่ะ แหนงเพิ่นนี่นี่ จะเข้าใจผิดนะจ๊ะ พุ้นแหละ พุ้น ไปจับไปปีนเขาหาต่อทางพุ้น เบิ่งก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหนึ่งสี่ต้นนี่ จะแม่นเพิ่นพากันคักหลาย เบิ่งแน่ อ่อนขนาด ฟัง พุ้น พุ้น เฮ้ย อ้าว ฝนตก นี่ นี่เบิ่งแน่นี่พุ้นน่ะ ลำต้นเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห อะไรเธอจะอวบขนาดนี้ ฟัง โอ้ย เฮ้ย โผล่ไปนั่น <laughs> เจ้าว่าเอาละจอยเอ้ย เอาละติ พุ้น พุ้น หักไปโลด หักไปโลด อุ้ย ติดขี้ตมแล้วบัดนี้ หักไปแบบรัวๆ ไปเลย อุ้ย เอานี่กัน พอบ่ได้เด้อนี่ พุ้น สุดยอดเลย โอ้ รองเท้าเปียกอีหลี ข้าจะส่องเบิ่งรองเท้า มือกะเด็ด เปียกหมดเลยเกิบไปจ้ะนี่ เกิบเปียกพะนะ <laughs> มาสร้างว่าเกิบเปียกแท้ โอ้โห มาเบิ่งใหม่ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดขนาดบ่นี่ เฮ้ย ฟัง อ้าว อ่อนหลายกะเด็ดบ่ได้ติ มาสร้างว่าเป็นจั่งซั่น พุ้นน่ะ วาย เอาติสินอนบ่หลับ เด็ดตั๊วพ่อแม่พี่น้อง เด็ดเพื่อพวกเจ้าอยู่เมืองไทยนะ พุ้นน่ะ เอ้า เด็ดเพื่อพวกเจ้าอยู่ทางเมืองไทย ป๊าดติโท มาเบิ่งกอนี่ เบิ่งกอนี่ พุ้นน่ะ แหนงเพิ่นน่ะสับลาบอยู่ สุดยอดเลยนะจ๊ะ เอ้า จะมาแห้งถล่ม ดินเผาปากว่าที่นี่ ฟังเสียงตัวนี้ โอ้ย เฮ้อ พุ้นน่ะ ลำมันอ่อน บ่เอาบ่ได้จ้ะ ขี้ตมขี้แลน พู้น เฮ้ย โอ้ย เอาละลมเว้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกอนี่ เบิ่งแน่นี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ แหนงเพิ่น พุ้นน่ะ ข้างบนก็ซาบลาบอยู่พุ้น อึดแต่สิเก็บเอาบ่จ้ะนี่ พาหัก พาหักแบบมันๆ เลยจ้ะ โอ้โห เบิ่งปุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งลำต้นเพิ่นนี่ พุ้นน่ะ ฟังเสียงลำต้นเพิ่นแบบ ป๊าดติโต โอ้โห เบิ่งนี่ สุดยอดอีหลีนะจ๊ะนะ โอ้โห โอ้โห ต้องมาแซวน้องเด้ออ้าย น้องอะทำมาหากิน เบิ่งต้นน้อยๆ เพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องที่ขึ้นมาใหม่นี่ มันจะเอาบ่ เอาอดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอวบคักพุ้นน่ะ อื้อหือ สุดยอดเลย พุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ มาเบิ่งดูนะ พุ้นน่ะ สุดยอด พวกเขาเจ้ามาก่อสร้างนี่ เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เก็บอันขยะขึ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง มาก่อสร้างอันนั้นน่ะ รัฐบาล พุ้นน่ะ รัฐบาลเขามาอันนั้น อันนี้มาอัน วางท่อข้างบนนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ข้างบนนั้นมีแต่ยอดอ่อน อันนี้มันมีฮอยคนมาเก็บแล้วตั๊วนี่แหม อ้าว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย จะแม่นก็สะใจอีหลี พาปีนไปเทิงเขาพุ้น แต่ไม่มีฮอยคนมาหักแล้วนี่ ไป ขออนุญาตย่างลัดหญ้านี่เด้อ ย่างได้บ่ บ่ได้ก็สิย่างจ้ะ เพราะว่าขอน อู้ย นะ ฮอยคนมาเก็บแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ฮอยคนมาเก็บอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าบ่มีฮอยคนมาเก็บ ปาดโธ่ คือล่อตาล่อใจทะยอดข้างบนนั่นแหม มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เอานี่ พุ้นน่ะ โอ้โห โอ้โห กอเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งต้นนี่ ป๊าด ข้างบนพุ้นน่ะ นี่ฝั่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง ปาดติโธ่ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยยอดนี่ สุดยอดอีหลีฟังเด้อ โอ้โห สุดยอดอีหลี โอ้ น้ำกระเด็นใส่กล้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ กล้องอาจจะลาย โอ้โห สุดยอดอีหลี เลิศขนาด เลิศขนาด โอ้ย มาเบิ่งพี้ มาเบิ่งพี้ มาเบิ่งแน่นี่พุ้นน่ะ จะแม่นเราเลิศคักแท้พุ้นน่ะ สวยเกินไปแล้ว สวยเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โลภมาก เต็มกำมือ โลภมากอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เด็ดเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้ย พวกเจ้าฟินนำบ่ ฟินนำบ่ บ่ฟินก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว ไม่ฟินก็ไม่รู้จะพูดจะใดแล้ว แม่นบ่จ้ะ พุ้น โซ่ก่อนพุ้น จะแม่นลาวงามคักหลาย ขนาด มาเบิ่งกอนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นลาวโพดลาวโพคักหลาย สุดยอดนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย งามเกินไปแล้ว ไปจ้ะ เดี๋ยวจอยสิพาไปลอกนะจ๊ะ เด้อพ่อแม่พี่น้อง หักดังโป๊ะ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 แล้ว เดี๋ยวสิพาไปตั้งกล้องลอกนะจ๊ะเนาะ มาพ่อแม่พี่น้อง พามาเก็บมาลอกแล้วจ้ะ เก็บลอกให้ดูสวยๆ งามๆ กันไปเลย ภูเขาผักกวางตุ้งของจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว ว่าสิเป็นลมก็คือสิบ่เป็นดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ลมก็แฮงพอแฮงแล้ว ลมก็แว่นๆ แว่นๆ อยู่แล้ว ยังมี ยังมี แม่พี่น้องก็สิได้เห็นนำตอนจอยเด็ดแล้ว ยังน้องสวยพอแล้วบ่ น้องสวยย่างมาพุ่นล่ะ สวยสิพาหลานชายไปเอาของ เพิ่นสั่งของไว้พุ่นน่ะ เอ้า ตกอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ตกแล้วฝน กล้องไล่กับอุตสาห์เบิ่งเอาก่อนนะจ้าเด้อ สุดยอดแล้ว แน่นอนแน่ๆ ต้องบอกมัน ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว สวยงามขึ้นมาหารถแล้ว เรียกกันสิไปแล้วล่ะ เดี๋ยวหลอกกันปากมัน พาลูกชายไปของ มาสั่งของมาสั่ง เดินทางก็ออกลูกออกเต้ามาเก็บผักเก็บอันนั้นนำ ของจอยน่ะ คันชายอยู่นำแม่จอยก็สิออกคือกันเลยค่ะ ชายหั้นย้ายออกไปแล้วเนาะ ย้ายไปอยู่กับเจ้าของแล้ว ความส่วนตัวของวัยรุ่นเขาไปแล้ว เจ้าของก็มาเก็บผักก็มาเก็บผู้เดียวแล้ว บ่ได้เอาลูกเอาเต้ามานำแล้ว บ่สิได้ม่วนนำแน่ ว่าสินึ่งข้าวเหนียวไปให้ลูกกินอยู่ว่าซั่น ก็บ่ได้ว่างจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับเข้ามาบ้านมันก็มืดก็ ค่ำเนาะจ้ะเนาะ แต่เจ้าของสิกินเองก็ยังยากอยู่ เนี่ย ทั้งสองเบิ่งนอก นอกย่างขึ้นหา ไปลาพากันกลับรถมันนั่นแล้ว จอยพาเจ้าเด็กเจ้าก็สิกลับแล้ว ฟ้ามืดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ทั้งฟ้าวนี่ แฮงฟ้าวกับฝนแฮงตกใส่ หมู่ก็แฮงถ่ากินผักอยู่ สิถ่าให้ฝนหยุดมื้อใดมันเป็นไปบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง ต้องออกจ้ะ พอดีถ่าให้ฝนหยุดแต่ใจขาดตาย <laughs> ฝนหยุดบ่ได้ ฝนตกก็สิออก ฝนตกฟ้าร้อง อีน้องก็สิพาออกจากเฮือน มาหาเข้าป่า เอ้า เปียกบัดทีนี้ละ ตอนแรกว่าสิพาพวกเจ้าเข้าไปนั่งกันลอกอยู่ในบ้าน โอ๊ย ข้านเอาผักเอานี่ไปถิ่มแม่จ้ะ เฮ็ดอันอยู่นี่มันแล้วซ้ำยังบ่ ไปไป ไปแล้วน้องไปแล้ว เป๊กๆ บางหนึ่งน่ะน้องเด้อจ้ะ บ่แม่นผู้บ่าว ตกแล้ว เอาฟ้าว ใจฟ้าวพ่อแม่พี่น้องเด้อ ย่างขึ้นรถไปหารถอยู่เมื่อกี้นี่ก็ทันทีเด้ สตาร์ทเครื่องออกไปแล้วน้องก็เลย คนเขาเจ้าคล่องแคล่วว่องไวนะจ๊ะ เจ้าของก็เฒ่าแล้วก็พูดกันง่าย ไป เร็วสวยแม่ ฟ้าวยังแฮงพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงฝนตกบ่ หน้ากล้องไล่ก็สิขอโทษขออภัยนะจ๊ะ อุ้ย หมดแล้ว ฟ้าว แล้วก็ฟ้าวเอาตายว่าพวกเจ้าก็สิฟ้าวตกเลย เปียก สิได้หอบผักกลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเลย ลอกบ่ไหวแล้ว เปียกอีหลีจ้ะ อุ้ย พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง พาไปลอกอยู่บ้าน โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล่นตาเหลือกตาล้านตากฝนหอบผักเข้าใส่อันกะต่าเหลืออยู่หน่อยหนึ่งบ่ได้แล้ว ก็เลยเอามานั่น ลอกอยู่บ้านให้มันแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขนาดฝนตกก็ยังแล่นนั่น ยังหักกันแล่นหักผักมานำทางอยู่ กว่าสิฮอดรถเปียกเบิดเอาโลด เปียกเมิดเอาโลด ได้ลอกคราบออก <laughs> ลอกคราบปานนั่นกะปอม เหลืออยู่หน่อยเดียว เรื่องของเรื่อง นั่งลอกอยู่บ้าน แต่ยอดอวบๆ อ่อนๆ เอากระยับ พัดจะปิวไรถุงเลย น้องบ่เปียกคือเอื้อยแล้ว น้องนั่น เขารถทันก่อน แต่เอื้อยนี่ติเปียกหมอดยอด เหลือบ่หลายดอก จะมานั่งลอกอยู่บ้าน กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมเด้อจ้าเด้อ สองพี่น้อง คู่หูคู่ฮา ฝนตกนี้ แล่นแตกหนีไผหนีมันขึ้นรถไปบ้านออดหลอด <laughs> ใกล้อยู่ดอกกัน มันอยู่คนละเคิ่งทางกับอันนั้น เฮียนน้องมาหาอันป่าอันนี้ ป่ากวางตุ้งเนาะจ้ะเนาะ สมกับเปียกฝนเก็บอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแซ่บ ไอ้ที่นั่งอยู่ในห้องจอดรถน่ะ เพิ่นถามว่า ได้หยังมาบ่ล่ะ คือจั่งเปียก คือจั่งอันหมาตกน้ำจั่ง <laughs> ได้อยู่ซั่นดอก แล้วฉันสิออกไปลอกให้มันแล้ว เออ ไปนั่งลอกข้างนอกพู้นแหละ ลาวว่ามันจั่งบ่เปื้อนหลายรอบพะนะ สะอึกสะอื้นบ่ได้กินน้ำ ส่ำนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ รวยๆ สุขคน กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยน้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า ส่ำนี้ละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามอลังการเนาะ